สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 16 นาฬิกาค่ะ คณะรักษาความสงบแห่งชาติเตรียมพิจารณาปรับเปลี่ยนไปใช้กฎหมายอื่นแทนกฎอัยการศึก พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่ากฎอัยการศึกที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันมีเพียง2ข้อ คือการออกหมายจับและตรวจค้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้มีการหารือถึงการนำกฎหมายอื่นมาบังคับใช้แทนกฎอัยการศึก โดยจะร่างขึ้นมาใหม่ ซึ่งขณะนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาศึกษารายละเอียดอยู่ แต่ไม่ได้กำหนดกรอบเวลาว่าต้องเสร็จเมื่อไหร่
ท่านคะท่านนายกพูดในทำนองว่าอาจจะมีการพิจารณาใช้กฎหมายอื่นมาแทน
ใช่ใช่ใช่อาจจะก็คุยกันอยู่นะครับ
ในส่วนที่ท่านเองต้อง
ฮะ
จะในลักษณะไหน คงไม่ใช่มาตรา44หรือว่าจะเป็นกฎหมายตัวอื่น
ก็คงจะต้องทำกฎหมายขึ้นมากฎหมายของคสช.นะ ช่วงข่าว ยังไม่รู้ก็ยังไม่รู้กำลังคุยให้ทางฝ่ายกฎหมายเขาคิดอยู่แต่ผมตอบอะไรไปเดี๋ยวผิดเดี๋ยวคุณก็ว่าอีกอะนะครับ แต่ว่ามันต้องทำยังไงที่มันแต่ว่าเวลานี้ก็ใครก็ไม่ได้มีนั่นนะว่าไอ้เนี่ยว่าไอ้ martial law ไอ้เนี่ยกฎหมายไอ้เนี่ยกฎอัยการศึกเนี่ยเพราะเราไม่ใช้ก็ผมพูดแล้วว่าเราใช้แค่ไอ้2 chapter สั้นๆนับในเรื่องของการ ให้มันตรวจค้นได้
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเตรียมจัดทำแผนแม่บทบริหารจัดการการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติใหม่ เนื่องจากปัจจุบันแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลมีความเสื่อมโทรม พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการและมอบนโยบายการจัดการอุทยานแห่งชาติทางทะเลอย่างยั่งยืนที่โรงแรมหลุยส์แทเวิร์นกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 26-27 มีนาคม โดยนายนิพนธ์โชติบาลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้กล่าวถึงสถานการณ์อุทยานแห่งชาติทางทะเลของไทยว่าปัจจุบันได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวที่มากเกินไปรวมถึงการบริหารจัดการการท่องเที่ยวที่ไม่เหมาะสมเช่นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวการจอดเรือของผู้ประกอบการและการจัดการขยะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ทรัพยากรทางทะเลเสื่อมโทรมจึงหาแนวทางในการบริหารจัดการให้มีความสมดุลรวมถึงจัดทำแผนแม่บทกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวโดยปรับขึ้นค่าธรรมเนียมและให้บริการจำหน่ายตั๋วออนไลน์ผ่านระบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสจัดระเบียบและแบ่งพื้นที่ให้เหมาะสมโดยแบ่งเป็นเขตการท่องเที่ยวเขตห้ามเข้าและเขตฟื้นฟูธรรมชาติสร้างจิตสำนึกและขอความร่วมมือผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ร่วมกัน ต่อกันที่ข่าวกีฬาค่ะ เจมส์ ฮาร์เดนชูตทำ 25 คะแนน พาทีมฮุสตันร็อกเก็ตบุกมาเก็บชัยเหนือนิวออร์ลีนส์เพลิแกน 95-93 คะแนน บาสเกตบอล NBA โซนตะวันตกนิวออร์ลีนส์เพลิแกนทีมอันดับ 5 จาก South West Division เปิดสมูทตี้เซ็นเตอร์รับฮุสตันร็อกเก็ตเสื้อขาวทีมอันดับ 2 จากโซนเดียวกัน ควอเตอร์แรกไทเรเก้ อีแวนส์ชูตทำแต้มให้เจ้าบ้านเพลิแกนนำก่อน 34-19 คะแนน แต่ในควอเตอร์ที่ 2 เจมส์ ฮาร์เดนชูต 3 คะแนนให้ร็อกเก็ตทำแต้มไล่มา 45-48 คะแนน จบ 2 ควอเตอร์เพลิแกนนำอยู่ 52-49 คะแนน ควอเตอร์ 3 ร็อกเก็ตทำคะแนนไล่ตามและเป็นเทรเวอร์ อาริซาชูต 3 แต้มให้ร็อกเก็ตแซงขึ้นนำ 54-52 คะแนน ตามด้วยฮาร์เดน dunk ทำคะแนนให้ร็อกเก็ตหนีไป 60-54 คะแนน พร้อมกันนี้ฮาร์เดนทำไป 10 คะแนนในควอเตอร์นี้ ช่วยให้ร็อกเก็ตนำ 78-70 คะแนน ควอเตอร์สุดท้ายทั้ง 2 ทีมเล่นกันอย่างสูสี ร็อกเก็ตเป็นฝ่ายนำ 95-93 คะแนน ก่อนที่ไทเรเก้ อีแวนส์ของเพลิแกนจะได้โอกาสชูตในช่วงวินาทีสุดท้าย แต่พลาดไป จบเกม 4 ควอเตอร์ร็อกเก็ตบุกมาชนะไป 95-93 คะแนน โดยเจมส์ ฮาร์เดนเกมนี้ทำไป 25 คะแนน ช่วยให้ร็อกเก็ตเก็บชัยเกมที่ 48 ส่วนเพลิแกนแพ้เป็นเกมที่ 4 ติดต่อกัน ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวได้อีกครั้งในข่าวภาคค่ำเวลา 18:45 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 7 เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง ข้อที่ 8 มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่